สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงปราณี สิตะโปสะ กุมารแพทย์เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ ประจำโรงพยาบาล VibhavadiHospital นะคะ วันนี้จะขอมาพูดในหัวข้อเรื่องไวรัสตัวร้ายที่ก่อโรคได้บ่อยในเด็กน้อยนะคะ วันนี้จะยกตัวอย่างไวรัสโรต้าค่ะ ไวรัสโรต้าเป็นไวรัสที่ติดได้ง่ายค่ะ ติดผ่านทางการรับประทานเข้าไปทางปากนะคะ เชื้อตัวนี้จะอยู่ในอุจจาระของผู้ป่วย ปนเปื้อนมาในอาหาร น้ำดื่ม ของเล่นหรือสิ่งแวดล้อมนะคะ เมื่อเรารับเข้าไปแล้ว เราก็จะมีอาการอุจจาระร่วงเฉียบพลันค่ะ ไวรัสตัวนี้ป่วยได้ในทุกวัยนะคะ แต่ในเด็กจะมีอาการรุนแรงค่ะ โดยเฉพาะเด็กต่ำกว่า 5 ปีค่ะ จะทำให้เด็กมีภาวะขาดน้ำ เกลือแร่ ส่งผลให้ผู้ป่วยอาจจะต้องนอนในโรงพยาบาลนะคะ ไวรัสโรต้าเป็นไวรัสที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอาจจะเคยติดมานะคะ แล้วเชื้อตัวนี้ก็พบได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่จะพบได้บ่อยในช่วงหน้าฝนหรือหน้าหนาวนะคะ คนไข้ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน เป็นไข้สูง ถ่ายเหลวเป็นน้ำนะคะ ในรายที่รุนแรงอาจจะมีภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ค่ะ เมื่อไวรัสโรต้าเข้ามาในลำไส้ของเราจะทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุล เราเรียกภาวะนี้ว่า dysbiosis ค่ะ ซึ่งเซลล์ภูมิต้านทานที่อยู่ในลำไส้ถ้าหากไม่ได้ถูกฝึกฝนให้แข็งแรง เชื้อก่อโรคในลำไส้ของเราก็จะแบ่งตัวมากขึ้นทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้นะคะ ส่วนภาวะที่เรียกว่าซินไบโอซิสตัวนี้ก็คือเซลล์ภูมิต้านทานในร่างกายของเราได้ถูกฝึกฝนมาอย่างดีทำให้แข็งแรง จุลินทรีย์สุขภาพจะช่วยให้เซลล์ต่างๆแบ่งตัวได้ดีค่ะ จุลินทรีย์สุขภาพบิฟิโดแบคทีเรียตัวนี้เมื่อเข้าไปอยู่ในลำไส้ของเรา จะมีการสร้างสายกรดไขมันสายสั้นๆนะคะ ซึ่งออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้ดี ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดชนิด B เซลล์และ T เซลล์ค่ะ ช่วยกระตุ้นการตอบสนองต่อวัคซีนต่างๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และช่วยลดการอักเสบของโรคในทางเดินอาหารได้ค่ะ ในน้ำนมแม่ถือเป็นโภชนาการที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามีซินไบโอติกค่ะ ซินไบโอติกประกอบไปด้วยโปรไบโอติกและพรีไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์สุขภาพบิฟิโดแบคทีเรียนะคะ ซึ่งพบอยู่ในน้ำนมของคุณแม่ มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ตัวไบฟิโดแบคทีเรียมเบเร่จะพบได้ถึง 50% นะคะ ตัวนี้จะสามารถส่งต่อให้ทารกผ่านทางน้ำนมแม่ค่ะ ส่วนพรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์นะคะ ช่วยให้จุลินทรีย์สุขภาพเจริญเติบโตได้ดีในลำไส้ เมื่อมีซินไบโอติกแล้วจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของลูกน้อยให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ไบฟิโดแบคทีเรียมมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ และมีต้นกำเนิดมาจากหลายแหล่ง ถ้ามีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์ เราจะเรียกว่า Human Residential Bifidobacterium หรือ HRB ค่ะ ซึ่งในสายพันธุ์ในทารกกับในผู้ใหญ่ก็จะมีความแตกต่างกัน ส่วนในสายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากสัตว์ เราจะเรียกว่า non HRB ซึ่งสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนในมนุษย์นะคะ เพราะนั้นอยากจะขอเน้นย้ำคุณแม่ว่าในน้ำนมแม่ถือเป็นโภชนาการที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามีซินไบโอติกช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานและลดโอกาสการติดเชื้อได้ค่ะ หมอขอฝากสาระดีๆต่างๆ เหล่านี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สามารถเลี้ยงดูบุตรหลานได้เป็นอย่างดีมากขึ้นค่ะ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ